สวัสดีครับ วันนี้ จะทำการย้าย snowmobile เมื่อวานนี้ มันหันหน้าไปอีกฝั่งหนึ่ง วันนี้เราจะขับกลับไป ไปในโรงเก็บรถเหมือนเอ้ยโรงเก็บ snowmobile เหมือนเดิม แต่เราจะ หันหน้ามาฝั่งนี้ เวลาเอาออกจะได้ออกง่ายๆนะ เมื่อวานนี้คือแบบว่าแค่ ไถเอ้ยขับออกมา เพื่อที่จะ กลับด้าน คือเราดูพยากรณ์อากาศแล้วคือว่ามันจะบวก มันจะบวกไปอีกหลายวัน แล้วก็ฝนจะตกก็คือหิมะมันจะ ย่ำแย่ เราจะถนอม snowmobile เราด้วยการที่เอาไปเก็บ อีกรอบหนึ่ง แต่รอบนี้หันหน้า มาทางนี้นะ เวลาเอาออกจะได้ออกง่ายๆ คราวที่แล้วหันไปตรงนี้ เมื่อวานนี้เวลาเอาออก เราเลยต้องถอยออก เป็นการอะไรที่ลำบากนิดนึง รอบนี้เราจะทำใหม่ เดี๋ยวเราจะ ทำการไต่ขึ้นไปบนนู้นเขานู้นนะฮะ ไต่ขึ้นบนเขานู้น แล้วก็ขับทะลุป่าไป นะฮะ แล้วก็กลับ snowmobile มา แล้วก็กลับมาจะมาทางเดิม แต่ว่าจะแยกก่อนจะถึงตรงนี้เราจะแยกลงมา เพื่อที่จะลงข้างหลังนี้ นี่คือในความคิด <laughs> ความเป็นจริง มันจะต้องทุลักทุเลกว่านั้นอยู่แล้ว ไป
พั่วทำไมไม่เอามาล่ะ
อะไร
พั่วกระเป๋าพั่ว
ไม่ ปีนี้เราหมวกกันน็อกเรา เราเสริมตรงแก้มได้แล้วฮะ ปีที่แล้วเราต้องเอาออกฮะเพราะแก้มมันใหญ่มาก ตอนนี้น้ำหนักลดจะสิบโล <laughs> มันก็ยังดันอยู่แต่ว่ามันไม่เจ็บเหมือนปีที่แล้วนะฮะ เราเลยต้องเอาเสริมตรงแก้มได้แล้ว ถ้าเกิดเอาตรงเสริมแก้มออกนี่มันก็จะหลวมเกินไปนะฮะ มันหลวมเกินไปจนที่แบบว่าเวลาขับเร็วๆแล้วหมวกกันน็อกมันจะดันขึ้นอะไรอย่างนี้นะ ก็เลยตัดสินใจเอาเขามาใส่ มันแน่นหน่อย แต่ว่ามันยังดีกว่าให้ เวลามันดันขึ้นไปมันจะมองไม่เห็นอะไรเลยนะฮะ วันนี้ตากล้องเราไม่ยอมไปด้วยนะฮะ เพราะยากล้องเขา รู้ชะตากรรมว่ามัน <laughs> มันไม่ไอ้นี่แน่นอน ว่ามันคงจะไม่ จบสวยแน่นอน ตากล้องเราก็เลยแบบว่ากูไม่ไป ก็ ทุกวันนี้ชราภาพลงไปเยอะนะแก่ตัวลงไปมันก็เลยแบบกลัวถ้าเกิดเป็นสมัยวัยรุ่นนะโอ้ยแค่นี้แล้วจิ๊บจิ๊บ พังกันพังเพราะไม่ซ่อมเอง เดี๋ยวนี้นะมันแบบว่าคิดว่าถ้าเกิดมันพังมันจะเป็นยังไง อะไรยังไงแบบเลย ไม่ค่อยกล้าที่จริงมาเขาผลิตมาเพื่อที่จะลุยอย่างเดียวนะฮะเราก็ นะ นะจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวไปดูกันวันนี้ โอ้แรงยังไม่มีสตาร์ทเลยแล้วจะไป ขึ้นเขาได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวตตรงเนี้ยต้องเกลี่ยหิมะให้มันเสมอก่อนไหม เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัดตูด
มันเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวมึง
ขึ้นไปขี่นะ ขึ้นไปขี่เดี๋ยวกูดันเอง
ไม่กลัว
โอ้ย เตี้ยขึ้นไปขี่เดี๋ยวกูดันเอง เดี๋ยว
โอ้โหพี่เจี๊ยบ
เออ มันทางมันยังไม่โอเคมันยังไม่ได้ที่ต้องการ
ไม่พี่ต้องเอาเครื่อง
เพราะว่าข้างบนนี่มันยังไม่ได้นี่
พี่ต้องเอาเครื่องตัดไม้ที่บ้านรอพุทธมาตัดตรงนี้ออก เอาก็ขับไปอีกทำไมวะ
ข้างบ้านเขาก็ ทำทางกันแล้วนะ
ก็ไปแบบเมื่อกี้นั่นแหละ
ฮะ
ไปแบบเมื่อกี้นั่นแหละ เอาเข้าเก็บแล้วก็ไม่ต้องขี่อีกแล้วรอบเนี้ย
ลองอีกรอบอ่ะ
Hi. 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 มาจากกันเรา พี่เจี๊ยบหมาจะกัดเขา พี่ เห็นหมาไหม
ฮะ
เห็นหมาไหม
ไม่มา
หมาเนี่ย
มาเหรอ
นี่นี่มันจะกัดเขาเมื่อกี้
ไม่มาไอ้บ้าหมาไม่กัดหรอก
นี่ไงมันยืน
แล้วครับท่านกูถามมาลงมาดีๆ
อีหลอบเดิม
อ่ะ โอเคครับ วันนี้ก็ภารกิจเราก็คือว่า ไปย้าย snowmobile กลับมาแล้วก็ให้หันหน้าออกไปทางนู้นแล้วก็ ขับลงมาอย่างนี้ นะปีที่แล้วเราเอามาเก็บ ก็คือเอาหันหน้าไปทางนู้น ทีนี้ตรงเนี้ยมันเป็น โขดหินเนี่ยเก้าสิบองศาถ้าเกิดไม่มีหิมะเนี่ย ไม่มีหิมะเนี่ย มันจะไม่สามารถ ขึ้นได้นะเราเลยต้องถอย กลับไป แล้วทีนี้ ทำไมต้องขับหลายรอบเพราะว่าต้องการบีบหิมะตรงนี้ฮะให้มันแน่นให้มันเป็นทาง slope อย่างนี้ เราก็เลยต้องขับสามสี่รอบ รอบหน้าเวลา เรา เราขับลงมามันจะได้ง่ายๆนะตอนนี้ตอนนี้หิมะตรงนี้ก็จะอัดแน่นแล้วเนี่ยเห็นไหมฮะขึ้นไปยืนได้ อัดแน่นแล้วเป็นทาง slope ลงมาแล้ว
ถ้าหิมะไม่แน่นเป็นไง
นี่ฮะตรงนี้ถ้าเกิดว่ายังไม่แน่นจะเป็นอย่างนี้เนี่ย จะเป็นอย่างนี้นะฮะตรงที่ยังไม่แน่นมันก็จะเป็นชันขึ้นไป เก้าสิบองศาขึ้นไป นะก็ คลิปนี้ก็แค่นี้ฮะ ก็ขับขึ้นขับลงหลายรอบ จนเหนื่อยนะฮะ หลังจากวันนี้ไป ประมาณสิบวันข้างหน้า อากาศจะเริ่มบวก แล้วก็ฝนจะตก จะทำให้แบบว่าถ้าเกิดเอาไปจอดไว้ข้างนอกเนี่ย เดี๋ยวลูกชายจะป่วย นะก็เลยต้องเอามาจอดข้างในจอดหน้าไปทางนู้นรอบหน้าเอาออกออกง่ายๆฮะ โอเคฮะคลิปนี้ก็ แค่นี้ฮะถ้าเกิด ชอบก็ กดไลค์ อย่าลืมกด subscribe นะฮะ กระดิ่งกุ้งงิ้งกุ้งงิ้ง ตอนนี้เรามี sub เพิ่มนะฮะจากเมื่อก่อนสิบเก้า sub ตอนนี้มีสี่สิบเก้า sub แล้วนะฮะ ไม่เกี่ยวกับ snowmobile ทั้งสิ้น เกี่ยวกับเกี่ยวกับการแกะกล่อง iPhone สิบสาม Pro Max ทั้งสิ้นเลยที่ sub เพิ่มมา ยังไงก็ผมก็จะทำคลิปที่หลากหลายนะฮะ ก็ กด sub ก็ไว้นะฮะดูว่าคลิปหน้าคลิปต่อไปจะเป็น คลิปอะไร คลิปนี้ขอเพียงแต่เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ